วะ
ม่อนหลบม่อนหลบ
ไอ้เหี้ยมันมาท้วงอะไรกันเต็มเลยนะ
อ๋ออ้าว ไม่มา
โอ้โห
โอ้โห
นี่มึงเลี้ยงมาแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยยาไอเด็กแว้นโอ้โห ไอ้แม่งเอ้ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ไปดีกว่า
เอ้ยเจอศัตรูเจอศัตรูคนพบศัตรูโอ๊ย
ต้องกดพิมพ์ไง
แม่งเอ้ยโอ้โหหัวมีธนูปักด้วยให้มันพัง โอ๊ยโอ๊ยกูติดเชอรี่อะ โดนเบอร์รี่ค่ะ ว่ะ
ต้องสร้างเตียงให้นี่แล้วป่ะ TNC MVP
AVB RGB ม่อนต่อม่อนต่อเล่นต่อ
AV เอาเงียบเลย
ฮัลโหลดิสค้าง
<laughs> บอก AV ทีลิ้นค้างเลย
AV ที่หมายถึง N
หนังโป๊ะ
N โอเคตีเลยมันตีเลยตีเลย
ที่อยู่
มึงตีกล้องครับกูไอ้
อ่าโอเคครับครับ
มา
ครับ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 
ครับโอเคครับ
ครับครับครับ
อีกนิดนึง ครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เริ่มลก เนี่ยแล้วก็เก็บแล้วมันเหนื่อยใครฮะ กูถามเถอะ เหนื่อยกูไงล่ะอุ้ย
อ่ะครับพูครับพูอย่าเห็นพูอย่าเห็นพูสิ
ไอ้กัดมันแกล้งเราแล้ว What the fuck มานี่ เห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
ไปดีกว่า
นี่
เอากล่องแดงมัน
เอาเงี้ย เอาเงี้ย
กูคราฟได้ละ นี่ดูขอดูนะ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 
อ่า นะ โอ้โห
เอ้าผู้เราโดน damage ผู้ได้เหรอ เอ้าไอ้ยี่ติดผู้เข้า
อุ้ยอุ้ยตายตาย วิธีฆ่าตัวตายแบบใหม่
ชัยโย
เย้
What the fuck
ที่ไหนวะ
โอ้ยกูไม่เกี่ยว อ้าวไปไหนหมดวะ
อ้าวกูตายเองวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้มอน
ตบมาดักตบมาดักตบ
ดักตบดักตบนี่มันเกิด
ตอนนี้กล่องมีอะไรน่าปนบ้างวะ
อันนี้พี่ปั๊มสปาวเหรอ มันไม่เกิดอีกแล้ว
รอรอยังไงก็เกิด
อ้าว
ทำอะไรอะเห็นนะ
ทำอะไรจ๊ะ
นะ
สับอาวุธใส่หน้ากูอีกแล้ว
เฮ้ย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 
ก็ตายแล้วพี่
แน่จริงก็จับไม่ได้แน่จริงก็จับไม่ได้ แน่จริงก็
ไป
พี่เจก็มีคำสั่งมันก็ตายแล้วพี่เจ
จับไม่ได้ เออเอาวะอันนี้พี่อยากทำร้ายน้อน
กว่าจะกดคำสั่งพี่เจก็ตายก่อนละ
แน่จริงก็จับไม่ได้รอเลยรอเลย เฮ้ยเดี๋ยวมาแล้วยังวะ โอ้โหโอ้โห ไอ้ยามอนกูกลัวมึงตัวสั่น
ไม่ใช่เซิร์ฟ
บุตรขี้
ไม่ใช่เซิร์ฟนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับพี่เซิร์ฟไม่ใช่ครับเสียงหาย ไม่ใช่
ยังไงมีคนนอนยัง
นอนแล้ว
นอนข้าง NPC ได้ฮะ
What the fuck
บินดิกูบินดิเฮ้ยกูไม่บินชิบหายแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยตาย